สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Money Online วันนี้ก็จะมาทำการถอนอารันด้านะครับ ก็ เดี๋ยวก็ไปถอนวิตต่อ <laughs> โอเคเรามาฟังคำเตือนก่อนคำเตือนแม้ผู้นำเสนอจะพยายามศึกษาข้อมูลและกลั่นกรองอย่างดีที่สุด ให้เป็นข้อมูลเพื่อใช้ตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนที่สนใจเท่านั้น เนื้อหาภายในคลิปเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวและเป็นข้อมูลที่ผ่านมาในอดีต จึงไม่สามารถการันตีผลตอบแทนในอนาคตได้ หากในอนาคตมีความเสียหายเกิดขึ้นจากการลงทุนผู้นำเสนอขอชี้แจงว่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในธุรกิจนั้นๆซึ่งเป็นเพียงผู้ที่เข้ามาลงทุนตามที่ธุรกิจดังกล่าวได้ประกาศหรือโฆษณาไว้ การลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลทุกประเภทมีความเสี่ยงหากไม่สามารถรับความเสี่ยงได้ไม่แนะนำให้ลงทุนโดยเด็ดขาด เพราะการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลคุณมีโอกาสสูญเสียเงินเต็มจำนวนได้ในทุกๆกรณีนะครับ ก็ เฉพาะผู้ที่รับความเสี่ยงได้นะ ผู้ที่ชอบลงทุนนะกับสายฮิปนะฮะ ก็ตัวนี้นะฮะก็เปิดมานานแล้วนะครับแล้วก็จ่ายดีตลอดนะครับ ยังจ่ายดีตลอดนะครับเพราะว่าเป็น เว็บที่ฟอร์มยักษ์นะครับ นะฮะ คือมีการพัฒนามีการอัปเดตอยู่ตลอดนะครับผม โอเคก็สำหรับผู้ที่พร้อมนะฮะก็ให้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็ใส่ Gmail ชื่อนามสกุลรหัส ยืนยันรหัสนะฮะแล้วก็ใส่ตามเลขนี้นะฮะ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะฮะให้ใส่ตามที่เห็นเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ให้เลือกเป็นประเทศไทยนะไทยแลนด์ อย่าลืมติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็คลิกลงทะเบียน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ Arenda นะครับก็เป็นเว็บเปอร์เซ็นต์นะฮะจ่ายปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็เล่นมานานนะฮะนานนานมาก <laughs> เป็นแอดมินเจ้าเดิมนะฮะแอดมินที่ จ่ายผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไหนที่เขาเปิดมานะ ก็ส่วนมากแล้วเล่นแล้วก็จะได้กำไรกันนะฮะสำหรับผู้ที่ลงทุนต้นๆนะครับ ตัวนี้ก็ เล่นไม่ยากนะฮะและท่านสามารถเลือกเหรียญถอนได้ด้วยนะฮะ อย่างกรณีท่านลง BTC ท่านอยากถอนเป็น ETH หรืออยากถอนเป็นดอลลาร์หรืออยากถอนเป็น XRP ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ ส่วนหลักๆแล้วนะฮะ ก็ให้เข้าไปดูมันก็เหมือนกับเว็บทั่วไปนะลงทุนทั่วไปเป็นจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ตามราคาตลาดนะครับตามราคาตลาด โอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปที่เว็บนะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะของผมก็ รวมแล้วว่าได้ประมาณ 5-6 ดอลลาร์นะครับ ทีนี้ ระหว่างที่เพื่อนสมาชิกจะลงทุนนะครับก็ให้คลิกที่ตรง Deposit นะฮะ ก่อนที่จะลงทุนให้เราเลือกตรงนี้ก่อนนะครับเวลาเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยนะจะเป็น USDT BTC ETH นะฮะ XRP USDT อันนี้คือ เลือกลงทุนนะครับ อย่างกรณีผมเนี่ย ผมลง USDT มานะครับจาก Payeer ทีนี้เวลาผมจะถอนนะฮะ เอาลงทุนก่อน สมมติว่าเพื่อนๆเลือกเป็น USDT หรือเลือกเป็น BTC เอาแบบถนัดเลยนะฮะ นี่ ก็ให้คลิกตรงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เพื่อนๆโอนเงินเข้ามาตามกระเป๋านะครับเสร็จแล้วนะฮะยอดโอนของเพื่อนๆจะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บนะฮะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ทีนี้ เพื่อนๆก็คลิกลงทุนใช่ไหมฮะอย่าง BTC นะครับ เพื่อนๆใส่สมมติว่าใส่เข้ามาแล้วนะ แล้วก็ เพื่อนๆอยากจะถอนเป็นเหรียญอะไร ข้างล่างนี้คือให้เราเลือกนะครับว่าเราอยากถอนเป็นเหรียญอะไรนะครับ อย่างกรณี BTC นะฮะถ้าจะถอนเป็น BTC เพื่อนๆต้องลงเยอะนะครับต้องลงทุนเยอะเพราะว่า BTC มันมีขั้นต่ำอยู่ที่ 50,000 ซาโตชินะฮะในการถอน ส่วน USDT ไม่มีขั้นต่ำนะฮะแล้วก็ ETH ก็ไม่มีขั้นต่ำ XRP มีขั้นต่ำนะครับ นะฮะ ทีนี้ค่าโอนนะครับค่าโอนมันจะอยู่ประมาณสักถ้า USDT จะ 1.5 BTC นี่ 1% นะฮะ แล้วก็ ETH นี่ก็ 1% ถ้าเรามาคิดคำนวณดูแล้วนะฮะการถอนนะฮะที่ว่าถูกที่สุดเลยนะครับจะเป็น ETH นะฮะ อย่างเพื่อนลง BTC จะถอนเป็น ETH เนี่ย เราต้นทุนนี่คือเงินถอนเห็นไหมฮะ นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็มาคลิกตรงนี้ นะเพื่อลงทุน เลือกด้วยนะครับว่าจะลงเท่าไหร่กี่เดือน30วัน60วัน นะครับแล้วก็90วัน120วัน150วัน180วัน ส่วนตัวผมเลือก180วันนะครับ นะฮะ ส่วนตัวเลือก180วัน โอเคทีนี้รายได้ของเรามันจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะต่อวันเห็นไหมฮะ บางวันก็ได้7นะฮะบางวันก็ 7.6 7.9 มาวันนี้ได้ 0.85 เห็นไหมฮะ คือรายได้เรามันจะไม่ซ้ำนะฮะจะไม่ซ้ำอยู่ที่ราคาตลาดนี่แหละ การจ่ายแบบอ้างอิง ตามราคาตลาดเลยนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเว็บมันถึงได้อยู่ได้ยาวนะครับ ผมก็เลยเลือกไป180 วัน180 วันเนี่ยผมถอนตั้งแต่เล่นมาถ้าไปครบจำนวน180 วัน ผมก็ได้ทุนคืนไปแล้วนะ แล้วทีนี้พอเราครบกำหนดเนี่ยเขาคืนเงินต้นให้เราด้วยคือผมลงไป60 ดอลลาร์เขาก็จะคืนเงินต้นมาให้ผมนะครับ นะ ผมก็จะได้เงินต้นคืนด้วย เห็นไหม รวมแล้วเนี่ยคือ มันได้เยอะนะ ถ้าไปอยู่จนครบเทอมอะ <laughs> นะครับก็ เอาตามที่เรารับความเสี่ยงได้นะฮะ เปอร์เซ็นต์ก็จะได้น้อยหน่อยถ้าเกิดว่า ลงต่ำใช่ไหมฮะอย่างลง30 วัน60 วันเงี้ย นะครับ90 วันเนี่ย3 เดือน นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองถอนของผมนะ อย่างผมมี USDT ใช่ไหมครับ ทีนี้ยอดมันก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะพอยอดขึ้นตรงนี้ปุ๊บให้เราคลิกตรงนี้นะครับ เขาจะเอายอดตรงนี้นะฮะไปรวมนะครับเราก็คลิกไปเลย ยอดก็จะมารวมตรงนี้ นะฮะ ทีนี้ มัน6จริงๆผมก็ยังไม่อยากจะถอนหรอก แต่อยากอัดคลิปไงไม่ได้อัดคลิปนานละ นะฮะ ลบ 1.5% ผมก็จะได้ 6.6 นะครับ โอเคผมจะถอนแล้วนะผมก็มาเลือกที่ withdraw นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ก็จะขึ้นมานะครับ ผมก็ใส่ไปเลย 6.75 นะฮะ นี่โดนหักไป 1.5 นะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องมาตั้งแล้วนะฮะเราก็คลิกตรงนี้เพราะของผมเล็กที่กระเป๋าของผมมันขึ้นตรงนี้แล้วนะ ผมคลิกไปเลย ทีนี้ก็ใส่ password ที่เราสมัครเข้ามานะครับ เราใส่ password ที่เราสมัครเข้ามานะฮะ โอเค ทีนี้เขาก็ส่ง เมล นะฮะ ส่งเมลไปหาเรานะฮะให้เราไปกดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง นะเห็นไหมฮะเขาส่งมาให้เรา confirm นะฮะเราก็คลิก confirm ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะกลับมาที่หน้าเว็บนะฮะแล้วก็คลิก Account นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับถอนไปเป็นที่เรียบร้อย นะฮะ เห็นไหม ผม เล่นมาแล้ว25 วัน นะถอนไปแล้ว19 ดอลลาร์ เห็นไหมครับ แต่ทุนผมก็ยังอยู่ ทุนผมก็ยังอยู่นะฮะแล้วผมก็ไปเอาทุนคืนนู่นแหละนะครับครบกำหนด180 วันนะฮะ คือมันเล่นเล่นเรื่อยๆครับเว็บนี้นะครับจ่ายไม่หวือหวานะฮะจ่ายน้อยแต่ได้ชัวร์ <laughs> โอเค ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรละนะฮะก็ อยากจะบอกว่าเห็นเพื่อนๆถามมาว่ามันยังถอนได้อยู่ไหมนะฮะมันก็ยังถอนได้อยู่นะครับ นะเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเพื่อนๆจะเข้าไปดูก็ให้มาคลิกที่ตรงนี้นะครับประวัติ นะครับ พอคลิกที่ประวัติปุ๊บแล้วก็มาคลิกตรงที่ withdraw เนี่ยนะฮะมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ นะนี่คือรอนะครับ ส่วนนี้คือเขาจ่ายผมมาแล้วเห็นไหม เล่นง่ายๆนะครับ นะ ตอนนี้ที่ยังจ่ายดีอยู่นะครับก็มีวิท อแลนด้านะฮะ แล้วก็ QMining ของเรานะครับผมโอ้ได้100แล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ถอนเลยนะครับ มันได้ไวมากนะฮะได้ไวมากเพราะว่า มัน 20% นะฮะ ต่อเดือน ผมก็ตกอยู่ประมาณ3นะฮะ นะครับ ก็ได้วันละ 3.3 ดอลลาร์นะฮะ10 วันก็30นะฮะ เดือนก็90อันนี้เขาจ่ายทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุดนะครับ จ่ายทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะแล้วก็จ่ายดีมาตลอดฮะเว็บนี้นะครับ นะก็หวังว่า จะ อยู่ในใจเพื่อนๆเหมือนกันนะฮะ QMining นะฮะก็ยังจ่ายดีอยู่นะครับ ก็เนี่ยมีวิท QMining Arenda เนี่ยที่ผมเล่นอยู่นะฮะเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมก็ต้องมาถอนBCH BCH นะครับ Dogecoin ยังไม่ถึงนะครับเพราะ Dogecoin เนี่ยเขาถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 1,500 นะฮะ ที่ 1,500 ส่วน BCH เนี่ยถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 1,500,000 นะครับก็ถอนได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งนะฮะผมว่าจะเอาไว้รอถอนพร้อมกับ Dogecoin นะครับ นะตัวนี้ก็ยังจ่ายดีเหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพื่อนๆสมาชิกบางท่านนะฮะบอกว่ามันเป็นสแคมมั่งแหละมันไม่จ่ายมันบล็อก บล็อก user บล็อกอะไรนี่คือ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันถึงเป็นงั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ย หลักการของเว็บเขาเนี่ยคือถ้าไม่ผิดกฎ เขาก็จะไม่บล็อกเขาจะไม่ลบ user นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปทำผิดกฎเขานะฮะมันแน่นอนละฮะใครใครเขาก็ต้องลบ นะครับ แต่จะผิดตรงไหนอันนั้นผมไม่รู้นะ ก็เพื่อนๆลองต้องคิดดูให้ดีๆนะฮะคิดดูให้ดีๆเพราะเว็บมันก็จ่ายแล้วก็มันก็จ่ายดีด้วยนะฮะมันก็จ่ายดีถ้าเกิดมันเป็นไม้สองนั่นแหละนะฮะการอยู่ของเว็บมันก็น่าจะปีอ่ะนะปีขึ้น หรือไม่ถึงปีนะฮะก็แล้วแต่นะฮะเพราะว่า ทุนชุดแรกผมก็ได้คืนแล้วนะฮะส่วนชุดที่2กับชุดที่3ก็กำลังไล่ๆมานะฮะ ก็มัน ก็ยังดีกว่าไปเล่นเว็บอื่นๆนะเท่าที่ดูนะฮะบางคนก็ไปเทรดบางคนก็ไป copy trade บางคนก็ไปนู่นไปนี่แล้วก็ เขาก็บอกว่าพี่ถูกล้างพอร์ตนะ เงินเกลี้ยง ไม่รู้โดนล้างจริงไม่จริงเพราะเราไม่ได้รู้เราไม่ได้เทรดอะนะฮะ เขาบอกมีให้เข้าไปดูเข้าไปดูแล้วทำอะไรได้ใช่ไหมฮะ ก็ได้แต่ดูนะครับ เพราะว่าคนคุมเกมไม่ใช่เรานะฮะ คนคุมเกมไม่ใช่เราการเอาเงินไปฝากใครเขาเล่นมัน เสี่ยงหมดนะฮะ สู้มานั่งลุ้นเล่นเองนะลงเองเล่นเองลุ้นเองสบายใจกว่าเยอะ นะครับ ก็มี3เว็บนี่แหละเพื่อนๆเล่นเอาแค่นี้นะฮะไม่ต้องไปหาอะไรให้มันมากมายเดี๋ยว ดูมีเว็บใหม่ๆออกมาก็ค่อยไปลุยต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่น ตะพืชอ่ะ <laughs> ก็ไม่ได้อัดคลิปก็หลายเว็บนะ จะอัดคลิปก็เว็บหลักๆนี่แหละให้เพื่อนๆดูนะฮะว่ามันยังถอนได้อยู่ เพราะว่าผมเอามันเป็นตัวหลักนะครับเอามันเป็นตัวหลัก นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้ทุนคืนกันไวๆได้กำไรกันเยอะๆไม่โดนหลอกไม่โดนโกงนะฮะ อยู่บ้านก็ได้ตังค์นะครับถ้าเราเล่นเป็นนะครับนะฮะ เล่นเว็บที่ว่ามัน เรา ดูฮะดูอย่าง ตั้งแต่ต้นนะผมเล่นตัวนี้มาตั้งแต่ต้นผมก็ถอนมาได้ตลอดนะ ผมก็ถอนมาได้ตลอดนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจ ว่าเพื่อนๆเนี่ย เล่นยังไงกัน นะฮะ เนี่ยผมก็ถอนมาเนี่ย ตลอดเลย นี่เดี๋ยวก็ถอนอีกแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว เราดูฮะดูว่าเว็บไหนที่ว่ามัน จ่ายดีจ่ายมั่นคงจ่าย ตลอดเราก็เล่นตัวนั้นตัวไหนที่ว่าเอ้ยมันสุ่มเสี่ยงไว้ไม่น่าเล่นก็อย่าไปเล่นมันนะฮะ โอเค ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ฝากคำถามได้ที่ใต้ลิงก์หรือทักไลน์ส่วนตัวมานะฮะเข้าไปคุยกันในห้องก็ได้นะฮะเราก็มีห้องของ QMining นะฮะแล้วก็ ห้องของ อาราด้านะครับ แล้วก็วิทเราก็มีห้องนะฮะ ก็ไว้สำหรับพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ โอเค ก็เห็นเพื่อนๆบ่นกันว่าเว็บปิดเยอะนะก็อย่าไปเล่นมันเลยฮะพวกคลิปพวกที่บอกว่าแจกกำลังขุดฟรีพวกแอปพวกอะไรพวกเนี้ยอย่าไปเนี่ยมันเลยนะดีไม่ดีแอปบางตัวนี่แบบเอาข้อมูลเราไปแล้วก็ไปแฮ็ก นะระวังนะฮะ พวกแอปเนี่ยตัวดีเลยครับเพราะว่าเราโหลดเราเล่นที่มือถือนะฮะ ต้องระวังนะครับ อย่าไปเห็นแก่ของฟรี <laughs> โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและฟังรับชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับผม